ฉันเข้าใจแล้ว ว่าทำไมคนที่มาอยู่เยอรมันถึงเป็นโรคซึมเศร้า กูจะบ้าตาย หนึ่งวันก็คือ ฝนตก แดดออก หนาว ลม แม่งภายในฉันว่าไทยอะอากาศแปรปรวนแล้วนะ มาเจอที่นี่ก็คืออะไรก่อน ดู ตอนที่ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะยังแดดอยู่เลย ดูดิ ตอนนี้สิบองศานะคะทุกคน ไอ้ลมอะไม่เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ ฝนอะไม่เท่าไหร่ เอ้ยไม่ใช่ หนาวอะไม่เท่าไหร่ มันลม แล้วมันก็ฝน โอ๊ย สภาพ แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ คือเราต้องออกไปซื้อ พวก เอ่อ สตัฟ ก็คือออกไปซื้อของมาไว้ตุน ไว้ทำอาหารวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ เพราะว่า วันอาทิตย์อะมันปิด วันอาทิตย์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ปิดนะคะ ก็คือไปอีกทีก็คือพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ไม่ค่อยอยากออกไปไหนทุกคน เพราะว่า เป็นวันหยุดแล้วก็อยากอยู่ห้องพักผ่อนอะไรเงี้ย แล้วมันก็หนาวนะคะ เราก็เลยออกไปซื้อวันนี้เลยมันจะ แล้วก็เผื่อ แล้วก็เผื่อ เอ่อ วันจันทร์ไปเลยนะคะ แล้วก็คือไปคนเดียวแล้วก็แบกมาเยอะมาก จะจะถึงห้องแล้วเธอ แป๊บนึงนะ โอ๊ย
บ้านแล้วค่ะทุกคน สภาพ ลมแรงมากแล้วทุกคนฉันจ้า เริ่มหนาวแล้วอะทุกคน มันเริ่มจะเข้าแบบ เลขแบบ สิบองศาแล้วอะ แล้วมันหนาวมาก แล้วดูผม นี่ก็คือบอกได้เลยว่า ลมแรงมากนะคะข้างนอก มาแบบหนึ่งเด้อ ไข่นะคะ แล้วขนมปังตัวนี้นะคะ Das Brötchen ภาษาเยอรมันก็เรียกอย่างนี้เนาะ มันเป็นขนมปังก้อนเล็กนะคะ นะคะ ได้มาสองแพ็ค เพราะว่ามันลดราคา ราคาดีมาก กล้วยนะคะ ขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็เราไปได้อันนี้มา ตับไก่ <laughs> ตัวนี้จะเป็นเอ่อ หัวหอมนะคะ เทนี้กันทุลักทุเล การรีวิวทุลักทุเล กล้วยยังไม่หมดนะคะ นี่ได้มาอีก แครอทนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Energy Drink เด้อ เอ่อ เนยนะคะ ไว้ทาขนมปัง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย